สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวิธีฝึก intro นะฮะ Faruca flamenco นะครับเราจะเริ่มจาก intro ตรงที่ อี เซเว่น แบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักนิดนะเวลาเล่นแบบนี้ ก่อนที่เราจะใช้ตรงนี้นะครับเราทำความคุ้นเคยก่อนให้มันง่ายขึ้นเวลาเล่นตรงนี้ เอานิ้วชี้แบบนี้ ตัวโน้ตแบบนี้ หนึ่ง นะหนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ใน E หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทีนี้เราจะใช้ลูกกรีดนิ้วนะครับเราใช้นิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้ เป็นแบบนี้ นะ จังหวะที่หนึ่งอยู่ที่นิ้วก้อยหนึ่ง สองนะจังหวะที่สองอยู่ที่นิ้วชี้อันสุดท้ายแบบนี้อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็ใส่ตัวโน้ตตัวนี้ C sharp แบบนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ อ่า accent มันนะครับเวลาเคาะ สำหรับตรงนี้เคาะจังหวะที่สามแบบนี้ เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทีนี้ไปที่ A เคาะจังหวะที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่ง สองสาม สี่โอเคเอาชุดนี้ก่อนนะครับตรง A minor จังหวะที่หนึ่งแบบนี้หนึ่งเคาะด้วยทีนี้ แบบนี้ หนึ่ง สองสามนับแบบนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็อุดด้วยนิ้วก้อยแบบนี้ หนึ่ง สองส สาม จังหวะที่สี่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หนึ่ง จังหวะที่สองอยู่ที่จังหวะที่สองอยู่ที่นิ้วนางแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคหนึ่ง สองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ สลับตรงนี้วางแบบนี้ One two three four ใช้ one two three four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  โอเค เวลาเล่นรวมกัน one two three four one two three four เห็นนะโอเคเล่นแบบนี้สองรอบนะครับ one two three four one two three four one two three four one two three สองรอบทีนี้ถัดไป D minor ตรงนี้ แบบนี้ One two three four สลับตรงนี้ เคาะจังหวะที่สาม one two three นะ one two three four one two three four อ่าทีนี้ A minor one two แค่นี้ one two แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเล่นรวมกันแบบนี้ one two three four one two three four โอเคใช้นิดนึงนะ D minor one two three four one two three Four one two three four one two three four อีกทีหนึ่ง one two three four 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 อ่าพอเล่นทั้งหมดนะครับพอเล่นทั้งหมดแบบนี้ ถัดไปคือตรงนี้ แล้วเจอกันครับ